งานนี้นะครับสงครามเนี่ยยืดยาวแน่นอนนะเดิมเนี่ยอิสราเอลนะเขาสู้กับกลุ่มฮามาสเนี่ยแค่กลุ่มเดียวแต่ณขณะนี้เนี่ยล่าสุดนะครับทางกลุ่มอิสบอลเลาะห์เนี่ยในฝั่งของเลบานอนเนี่ยเปิดฉากสู้รบกันมาเนืองๆอยู่แล้วนะครับในฝั่งของเลบานอน และวันนี้เนี่ยมีการยิงกันนะครับโดยกลุ่มของอิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาใช้เครื่องบินรบนะครับโจมตีในฝั่งของอิสราเอลก็ถือว่าเป็นการเปิดฉากเปิดหน้าอย่างเป็นทางการในส่วนของฝากฝั่งอิสราเอลเนี่ยเขาก็ลงไปเคลียร์พื้นที่ในฝั่งของฉนวนกาซาเพื่อกำจัดกลุ่มฮามาส อย่างไรก็ตามเนี่ยสงครามครั้งนี้เนี่ย ก็จะมีในส่วนของเยเมนเนี่ยก็เพิ่งประกาศมาล่าสุดเลยโดยพลจัตวาของกองทัพของเยเมนเนี่ยเขาประกาศเลยว่าเขาพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนแล้วก็ร่วมสู้ไปกับกลุ่มฮามาสในการต่อต้านอิสราเอลถ้าเรานับดูมือเนี่ยน่าจะมีสามกลุ่มแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยกลุ่มอิสบอลเลาะห์เนี่ยเขาก็ส่งสัญญาณไปทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลบอกว่า อิสราเอลต้องหยุด หยุดโจมตีกลุ่มฮามาสหยุดเข้าไปจัดการกลุ่มฮามาสที่ปาเลสไตน์ตรงฉนวนกาซาต้องหยุดละ เพราะถ้าไม่หยุดเนี่ยเขาจะไปหาเพื่อนมาจัดการอีกโดยเพื่อนนะครับเนี่ยมีสามแล้วนะเพื่อนเขาเนี่ยจะมาจากซีเรียนะครับก็จะไปตามซีเรียมานะครับเพื่อมาสู้กับทางอิสราเอลแล้วก็จะไปเอากองกำลังชีอะจากอิรักนะฮะทั้งหมดเนี่ยห้ากองกำลังด้วยกันเพื่อจะมาจัดการสู้กับอิสราเอล งานนี้ก็ต้องดูครับว่าทีท่าของสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ทางกลุ่มอิสบอลเลาะห์ประกาศที่จะรวมสมัครพรรคพวกรวมๆแล้วเนี่ยประมาณห้ากลุ่มเพื่อโจมตีกลับในส่วนของการที่เป็นการตอบโต้กับอิสราเอล มาดูนะครับว่าเราอาจจะ ดูจังหวะ แบบนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง มันเกิดความตึงเครียดละทางเศรษฐกิจ หากสงครามยืดยาวบานปลายมันจะส่งผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจทางภาคพื้นตรงนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นรัฐมุสลิมนะครับต่างๆในกลุ่มของเอ่อรัฐที่รวมรวมตัวกันเป็น สันนิบาตอาหรับอันนี้ผลกระทบมีแน่ แล้วก็ในส่วนของสหรัฐอเมริกาด้วยอาจจะมีภัยลุกคุกคามระเบิดพลีชีพหรือแม้กระทั่งการก่อการร้ายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอันนี้เป็นท่ามกลางความกังวล ซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยเขาเจอไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมามองว่าเอ้ยแล้วจะยังไงดีผมเคยบอกไปแล้วว่า สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยนั่นก็คือสินทรัพย์มั่นคงเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้นโดยเฉพาะทองคำ และแน่นอนครับว่าณขณะนี้เนี่ยทองคำและเพชรเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่มีมูลค่าสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดแบบนี้เนี่ยทองคำแตะ สามหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนครับส่วนเพชรเนี่ยยังไงราคาดีดแน่นอนเนื่องจากว่าทางกลุ่ม จี เจ็ด เนี่ยเขามีการแบนแล้วก็บอยคอตการนำเข้าเพชรเจ้าใหญ่นะครับจากรัสเซีย